โอ้โหกำไรมา20,000ว่ะ มันก็ได้นะคนดูนะจริงๆมันก็ได้นะ เคหน่อยเอ้ยเออสวยไหลดีได้10ได้หน้าเขียวต่อ สวยครับถ้าหน้าม่วงลงบันเทิง หน้าม่วงลงโอเคได้อยู่ โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับลิวินสล็อตกันอีกครั้งนึงนะ น่าเรามาเล่นเกมนี้เลยสาวถ้ำไม่สาวถ้ำของเรานะคนดู วันนี้มีทุนมา 22K นะเราขออนุญาตซื้อแม่งซะเลยดีกว่า มันซื้อเอ้ยมันซื้อสูงสุด bet 200ว่ะ ได้2ไม้โอเควัดสุดเน้นสุดไม่เน้นทรง200ป่ะวะ400 bet 20,000เอาวะ bet 20,000ก็เกินไป bet 400 bet 400ได้20,000ใช่20,000โอเครับชมพวกความบันเทิงนะไม่แนะนำไปเล่นตามนะจ๊ะไป วัดสุด เน้นสุดไม่เน้นทรงนะคนดู ลุยเลยจ้ะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะไม่ได้เล่นกันนาน ไม่นานนี่สาวทำไม่ได้ไม่ก็เพิ่งเล่นไปเมื่อเร็วๆนี้นี่หว่า กำไรมาก็ดีอยู่นะคนดู โอเค จะได้เรื่องหรือเปล่า เคเต็มจออุ๊ยกำไรละ กำไรละถ้าเกิดไหลต่อก็คือจบเลยนะจบภายในไม้เดียวเลยนะคุณดูนะ ขอให้มันมีกำไรมากกว่านี้เพราะมันเหลืออีกตั้ง7หมุน21K มาก่อน เอาวะ เหมือนจะดีวะ แถว2อุ้ยต้องเป็นหน้าเขียวไม่มีละ เอาหน่อยเอาหน่อยสวยครับเจหน่อย ก็ยังไม่ได้นะ โอ้ยกำไรเท่านี้เหรอถามจริงซื้อไม้20,000กำไรนิดเดียวเองอะ โอ้โหกำไรมา20,000ว่ะ มันก็ได้นะคนดูนะจริงๆมันก็ได้นะ เคหน่อยเอ้ยเออสวยไหลดีได้10ได้หน้าเขียวต่อ สวยครับถ้าหน้าม่วงลงบันเทิง หน้าม่วงลงโอเคได้อยู่ หน้าเขียวแถวหนึ่ง ไม่มาพอเลยไม้นี้พอเลย โอ้โหบอกเลยไม้เดียวรู้เรื่องคนดู ไม้เดียวรู้เรื่อง เอ้ย 40K จบแบบสวยๆฮะ เน้นสุดไม่เน้นทรงไม้เดียวตอบโจทย์โอ้โห เลขสวยด้วย เฮ้ยมันเอาอยู่นะคุณดูนะโอเคฮะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการลงคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ